นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมนี่สูตรไหนคะสูตรหนึ่งเลยนะสูตรสมัยก่อนสูตรแรกเลยมีคำว่า block burn ยังขายได้นะคะเราก็พัฒนาสูตรมาเรื่อยๆจนถึงสูตร plus เป็นการพัฒนาสูตรนะคะทุกคน เป็นการพัฒนามาจนถึงสูตร plus นะคะทีนี้เห็นไหมอันนี้ก็พัฒนามาจนถึงสูตร plus อันนี้ก็พัฒนามาจนถึงสูตร plus แต่สูตรดั้งเดิมยังคงมีขายยังคงขายปกติเพราะสูตรดั้งเดิมเป็นสูตรที่ปรับหยินหยางก็คือปรับ ให้ธาตุร้อนธาตุเย็นในร่างกายของเราอะค่ะมีสมดุลที่ดีพอร่างกายเรามีสมดุลที่ดีปรับดีนอนหลับดีขับถ่ายดีแล้วก็ไมเกรนไม่ปวดแล้วหรือว่าปวดท้องประจำเดือนก็ดีขึ้นแล้วอะไรขึ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราอยากเพิ่มละทีนี้เราอยากเพิ่มเรื่องเซลล์ อยากเพิ่มเรื่องผิวอยากเพิ่มถ้าเซลล์ไม่ดีมันจะหย่อนคล้อยทุกคนถ้าเซลล์เราไม่ดีนะคะสังเกตนะเนี่ย ค่ะหรือว่าเซลล์เราเริ่มเสื่อมอย่างเงี้ยค่ะมันจะเริ่ม แบบเพราะฉะนั้นใครที่อยากแบบเฮ้ยไปดูแลเรื่องเซลล์เพิ่มเข้าไปนะคะเรื่องผิวเรื่องร่องลึกเรื่องฝ้ากระ เราต้องไปเพิ่มอะไรคะไปเพิ่มให้เลือดมีวิตามินให้วิตามินซีเข้าไปช่วยให้การต้านอนุมูลอิสระเข้าไปช่วยให้อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีสูตร plus นะคะสูตร plus ก็คือการพัฒนามาจากสูตรเดิมนั่นเองนะคะนี่คือสูตร plus ทั้งคู่เลยซึ่งสูตร plus เราจะเปิดตัวกันเร็วๆนี้คือในเดือนมิถุนายนนี้นะคะจะมีการเปิดตัวครั้งใหญ่เลยนะคะมีทีม production มีอะไรอย่างนี้นะคะเราจะเปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่ในเดือนมิถุนาแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยลองสูตรดั้งเดิมอยากให้ลองสูตรดั้งเดิมก่อนนะคะถึงค่อยมากินสูตร plus เพราะเป็นการปรับร่างกายถ้าคุณไม่กินสูตรดั้งเดิมนะคะคุณก็ต้องยอมให้ภาวะกระทุ้ง มันจะชัดอ่ะนะคะเพราะเรายังไม่ได้ปรับค่าเลือดเป็นหยินหยางร้อนเย็นในร่างกายนะคะ พอปรับทุกคนมันจะเกิดภาวะกระทุ้งพิษ หรือกระทุ้งโรคถ้าเกิดครูพูดมากไปเดี๋ยวจะเคลมให้คุณ search หาคำว่า ภาวะกระทุ้งพิษหรือภาวะกระทุ้งโรคโอเคไหมคะ